กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องกายร่างเพราะอุณหภูมิชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านกาเกาะระโยง ปีการศึกษา 2567 นางสาว Supana Samranchit ครูที่ปรึกษา สมาชิก เด็กหญิงไอริสา เอ็นอาวาส เด็กหญิงภัทธิรา ดอนสุข เด็กหญิงทิติมา มณีจันทร์ เหตุผลที่ทำ นักเรียนได้ทำกิจกรรมเปียกและเย็น ต้องการต่อยอดกิจกรรมนี้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิที่แตกต่างกันในแต่ละสถานการณ์ การทดลองนี้แสดงให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ทำให้เกิดความเข้าใจ เรื่องอุณหภูมิได้เป็นอย่างดี จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อศึกษาความแตกต่างของอุณหภูมิ สิ่งที่อยากรู้ อุณหภูมิที่แตกต่างกันส่งผลต่อร่างกายอย่างไร วิธีดำเนินการ 1 นักเรียนศึกษาความหมายเกี่ยวกับอุณหภูมิจากอินเทอร์เน็ต 2 นักเรียนสรุปความคิดรวบยอดของตนเองเช่น ถ้าอุณหภูมิสูงจะรู้สึกร้อน และถ้าอุณหภูมิต่ำจะรู้สึกเย็น 3 สามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขได้ สิ่งที่ต้องเตรียมได้แก่ไส้กรอก หม้อไฟฟ้า เทอร์โมมิเตอร์ แก้ว 4 ใบ น้ำเปล่า น้ำแข็ง น้ำร้อน การทดลอง 1 เทน้ำใส่หม้อไฟฟ้าและเปิดสวิตช์ 2 นำไส้กรอกที่หั่นหัวท้ายใส่ลงหม้อไฟฟ้า 3 สังเกตความเปลี่ยนแปลงของไส้กรอก 4. นำแก้ว 4 ใบ มาใส่น้ำที่อุณหภูมิแตกต่างกันเช่น น้ำปกติที่อุณหภูมิห้อง น้ำเย็น น้ำอุ่น และน้ำร้อน 5 ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิแต่ละแก้วและบันทึกผล 6 อุณหภูมิที่วัดได้จะไปเชื่อมโยงกับความคิดรวบยอดที่นักเรียนสรุปด้วยตนเอง ประโยชน์จากกิจกรรมทำให้เกิดความเข้าใจเรื่องอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากยิ่งขึ้น และสามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ขอบคุณค่ะ